วันนี้ผมพามาที่นี่เลยครับ ชายหาด วอนภาบางแสนครับ วันนี้เรามา PRYPR ครับ International Buffet ครับ เดี๋ยวพาไปกินบุฟเฟ่กันครับนี่ร้านใหม่ของเขานะครับ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม อ่านะครับ เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ที่นี่คือเป็นที่ใหม่นะครับ ที่เขาย้ายจากบางแสนที่เก่านะครับ มาอยู่ที่ใหม่ติดหาดวอนภาเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้คือเรานั่งกันอยู่ด้านในแล้วนะครับนี่ด้านหลังเป็นทะเลเลยครับนี่ครับ ทะเลหาดวอนภาสวยๆนะครับ แล้วก็ เป็นบรรยากาศของ PRYPR ร้านใหม่นะครับ ร้านนี้ครับ
ที่ใหม่
อันนี้เป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ มาคำเต็มๆอย่างนี้เลย แล้วก็ โหตาไตครับซูชิ นี
นี่เดี๋ยวพี่มาถ่ายต้นไม้
่ ซาซิมิ มาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับผมมาแล้วครับนี่กุ้งดอง แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วครับ กับคุณโอโซนโน่นครับนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ด้านหลังเป็นทะเลเลยนะครับโน่นทะเลสวยๆนะครับ หาดวอนภานะครับ มาแล้วครับ อันนี้เซตจักรพรรดิครับผมปลาดิบจักรพรรดิ โอ้โหมาแบบเน้นๆเลยครับ กุ้งหวานนะครับ แซลมอนครับ โอ้นะครับ อาหารค่อน ข้าง มาเร็วอยู่ครับไปครับลุยครับผมนี่คือแซลมอน burn top ฟัวกราวครับผมมาประมาณ สามคำครับเซตเซตอย่างนี้ครับลุยสิครับรออะไร มันปูกุ้งครับเน้นๆแบบนี้ครับมาแล้ว นะครับ แล้วก็นี่เป็นซี่โครงหมูย่าง อันนี้เป็นต้มยำกุ้งครับ มาเป็นถ้วยแบบนี้ครับ ประมาณนี้ ครับ โอเคครับผม กุ้งซอสมะขามครับผม ตอนนี้ครับทีเด็ดของผมมาแล้ว จัมโบ้วากิวครับใหญ่อย่างนี้เลย อือหือ พี่ต้อม โอ้โหครับดูเลยครับ ชิ้นใหญ่มากๆนะครับ
แซลมอนดอง
อ๋อน้องก็ชอบแซลมอนดองสุดๆไปเลยครับ ที่นี่คือ PRYPR นะครับ International Buffet ครับ กุ้งชีสครับผมสปาเกตตี้กุ้งครับ แล้วก็อันนี้ครับเมนูใหม่ครับเป็ดปักกิ่งครับนี่มาเป็นเซตอย่างนี้เลย
มันบด
แล้วแล้วแซลมอน burn ซอสส้มก็มาแล้วครับนี่ครับ เน้นๆเลย กุ้งแม่น้ำของพี่อะตอมมาแล้วครับ ตัวใหญ่มากนะครับนี่ดูเทียบกับมือผมนะดูดิตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตัวกับเท่ามือเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ที่เนี้ยสั่งได้ไม่อั้นด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็มาเลยนะครับ PRYPR International Buffet นะครับทีนี้เขาย้ายมาที่ใหม่นะครับ บางแสนตรงหาดวอนภาครับผมถ้าไงก็มาเที่ยวกันนะครับ ของหวานของน้องโอโซนมาแล้วครับ โอ้โห
คืออะไรคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงน่าทานมากดูดิโอ้โหเป็นมาเป็นมะม่วงมาเป็นเป็นลูกเลยครับ
ซอส
โอเค หลังจากที่เมื่อกี้ผมทานไปพอสมควรแล้วนะครับนี่ครับคอร์สของเขาก็จะมีตั้งแต่เซต เจ็ดเก้าเก้านะครับก็เน็ตก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะครับเนี่ยอาหารก็จะประมาณนี้ นะครับ เรื่อยๆลงไปแต่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ดูสิเดี๋ยวดูด้านหลังครับ เอ่อด้านหลังก็จะมีตั้งแต่เก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็เซต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เซต หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท หน่อยๆ นะครับนี่ที่นี่คือ PRYPR นะครับ International Buffet อยู่ที่หาดวอนภานะครับตัวนี้เป็นที่ใหม่นะครับที่เขาย้ายมาจากที่เก่านะคะ โอเคไอติมผมมาแล้วครับผมนี่ขออนุญาตจัดการไอติมก่อนนะครับ คุณโอโซนก็ ข้าวเหนียวมะม่วงครับยังมีความสุขโอเคครับผม และแล้วก็มาแล้วครับนี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงของผมครับของหวานตบท้ายครับสำหรับวันนี้ครับผม กับ PRYPR International Buffet นะครับที่บางแสนนะครับตอนนี้คือเขาย้ายร้านมาใหม่อยู่ที่หาดวอนภาเขามีสองชั้นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ชั้นสองยังไม่เปิดเนาะ เราก็ทานที่ชั้นล่างไปก่อนนะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ลองมาชิมดูนะครับ ที่ PRYPR International Buffet บางแสนหาดวอนภาครับผม บิงซูคุณพี่ตอมกับน้องโอโซนก็มาแล้วนะครับนี่บิงซูบัวลอย โอ้น่าทานมากๆเลย นี่อันนี้มีอะไรอะลูกอันนี้ซอสอะไรก็ไม่รู้
น่าจะซอสชาไทย
ชาไทยเหรอ
ไข่เค็ม ไข่เค็มหรือเปล่าแบบ
ไข่เค็มไข่เค็มออกนมข้นเหรออันนี้น่าจะเป็นนมข้นหวานนะ นี่น่าจะเป็นไข่เค็มแน่ๆเลย โอ้แล้วเขาท็อปปิ้งด้านบนด้วยบัวลอยนะครับนี่บัวลอยแบบนี้เลย
บัวลอยไข่เค็ม
ครับโอ้โหกินกันต้องบอกว่า กินแบบไม่รีวิวเลยครับ
ต้องเทด้วยเหรอ
ไม่ต้องเทก็ได้ค่ะไม่ต้องเทก็ได้จะ จิ้มเอาก็ได้ค่ะโอ้โห โอเคนะครับขอให้เด็กๆจัดการแป๊บหนึ่งไปละบ๊ายบาย